สวัสดีค่ะแอนอรดีจ้า
อ่า
สวัสดีพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจค่ะ พี่น้องขอนแก่นพี่น้องใกล้เคียงทีมาในมือนี้นะคะ กับงานคอนเสิร์ตตลาดนัดกระสือ โอ้ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่นี่นะคะ ตลาดนัดอยู่ไกลบ้านพร้อมเด้อยู่ไกลบ้านทีมงานบ้านทีมงานเนี่ยอยู่ทางบ้านเป็ดนี่อยู่หมู่บ้านสุรินดานี่ค่ะ
แอนครับผม บ่ไกลกัน
ค่ะบ่ไกลกันนะคะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจแล้วก็งานเราก็มีหลายวันหลายคืนหลาย
ครับ
ๆศิลปินกันด้วยนะคะเมื่อนี้เป็นหน้าที่ของแอนอรดีค่ะ
อ่า ใช่ครับ
ลูกหลานพี่น้อง เมืองขอนแก่นค่ะ ลูกหลานซ้ำสูงค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องมีอีหยังกสนับสนุนกันนะคะเมื่อนี้มาพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์ แล้วก็น้องเวฟนวพลนะคะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวรายงานตัวไปแล้วจักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับบอสอนุชาด้วยที่ให้โอกาสกับแอนอรดี แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานของวันนี้ทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญสำหรับพี่กุ้งสุภาพรนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านที่ให้เกียรติกับแอนอรดีได้มายืนอยู่บนเวทีของพี่กุ้งน้ำนะคะ
ครับ
โอ้โห ดีใจหลายๆค่ะ เอาบ่มีหยังมาฝาก โอ้ย
ว่าแล้วง่ายดอกข่อยว่านี่
แม่นหยังสันเด้เดี๋ยวนี้
เอา
โอ้ย
ไปจักหน่อยนะ
เอาท้ายท้ายหันไปนะจ้า
เออ
เจ้านั้นหันไปเจ้าก็หันหลังท้ายรูปกับข่อยนี่ไหม
<laughs>
หันหลังท้ายรูปได้ไหมพ่อ
เออเออเอา
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ รัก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 กันนั่งจับมือแล้วมื้อนี่
<laughs>
<laughs> จ้า เอาวันที่ 28 ฝากประชาสัมพันธ์ ฝากพี่น้องขอนแก่นไว้น้ำแนนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี รำบวงสรวงศาลหลักเมืองนะคะ วันที่ 28 ก็พบเจอกันได้กับแอนอรดี แล้วก็พี่บอยสิริชัยนะคะ ไปรำบวงสรวงน้ำกันเด้อพี่น้องขอนแก่นเด้อแล้วก็วันที่ 29 ค่ะนะคะ ก็จะได้รับชมขบวนแห่นะคะ ใน รอบเมืองขอนแก่นนะคะ
อ่า
มีขบวนแห่ใช่ค่ะ
อีก
พ้อกันสองมือเลย 28 กับ 29 นะคะ
ครับผม
แล้วก็งานไหมขอนแก่นวันที่ 3 ธันวาพอๆกับหมอลำใจเกินร้อย พี่บอยสิริชัยค่ะ จ้าโอเค
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เอาให้คอยร้องเพลงก่อนจังไทยเนาะจักหน่อยนี่ละเออ
อ่า
โอเคจ้า
ไป พี่น้องลุกขึ้นเต้นเด้อครับ
ละขึ้น
เย้
หัวใจบอก